ไปดูในส่วนของสวัสดิการของพี่น้องแรงงานกันบ้างนะครับสำนักงานประกันสังคมครับเขาเพิ่มช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์เช็คยอดเงินชราภาพย้ายโรงพยาบาลอัปเดตข้อมูลส่วนตัวเป็นช่องทางไหนอย่างไรบ้างไปดูกันครับ ด้านของนางนิยดาเสนีมโนมัยครับผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนงานสำนักงานประกันสังคมนะครับก็บอกว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้เพิ่มช่องทางการตรวจสอบสินค้าต่างๆนะครับตรวจสอบสิทธิ์ที่เกี่ยวกับประกันสังคมผ่านไลน์นะครับ แอท เอส เอส โอ ที เอช เอ ไอ นะครับเพื่อให้ผู้ประกันตนสามารถเช็คสิทธิ์ประกันสังคมได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นโดยผู้ประกันตนมาตราที่ สามสิบสาม มาตราที่ สามสิบเก้า และมาตราที่ สี่สิบ นะครับสามารถเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ และพิมพ์ค้นหานะครับ แอท นะครับ เอส เอส โอ ที เอช เอ ไอ จากนั้นลงทะเบียนเข้าสู่ระบบสมาชิกของผู้ประกันตนกรณีผู้ประกันตนเคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect แล้วสามารถเข้าสู่ระบบนะครับโดยใช้ Username และ Password เดียวกันก็สามารถตรวจสอบสิทธิส่วนบุคคลทั้งยอดเงินสะสมชราภาพเงินสมทบที่นำส่งรายเดือนนะครับและก็การเปลี่ยนโรงพยาบาลตามสิทธิ์และประวัติการเบิกสิทธิประโยชน์ได้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะคะ ผู้ประกันตนยังสามารถตรวจสอบข้อมูลการใช้สิทธิประโยชน์ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ รวมไปถึงวิธีสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ วิธีการเบิกสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีชราภาพ ตลอดจนช่องทางการชำระเงินสมทบ โดยเฉพาะผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า สามารถที่จะลงทะเบียนรับแจ้งนะคะ ในการส่งเงินสมทบ เพื่อป้องกันการลืม แล้วก็ป้องกันไม่ให้ขาดสิทธิ์นะคะ ผ่านทาง ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทย การตรวจสอบสิทธิประโยชน์ผ่านไลน์ดังกล่าวนะคะ รวมไปถึงผู้ประกันตนที่เคยเป็นสมาชิก ก็สามารถที่จะตรวจสอบยอดเงินชราภาพ ที่เคยส่งสะสมไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
และหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าสามารถที่จะไปติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วทั้งประเทศนะคะทุกจังหวัดที่คุณผู้ชมอยู่เลย
อืมครับ
หรือจะโทรไปก่อนก็ได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดหนึ่ง ให้บริการทุกด้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ่ะถูกต้องนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการบริการ พี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกที่เป็นผู้ถือประกันของประกันสังคมไว้นะครับให้มีช่องทางให้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เกิดจำได้โหใครไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมเทียนานมาก <laughs> เพราะคนเยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่อนข้างที่จะใช้เวลา อันนี้ก็เป็นการปรับตัวนะคะ เข้าสู่ในยุคของดิจิทัลมากยิ่งขึ้น
อืม
เป็น New Normal แล้วนะคะ หลากหลายหน่วยงานราชการเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เองก็หันมาใช้ระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง
จะมียกเว้นแค่ ห้า ประเภทเท่านั้นที่ยังไม่สามารถที่จะทำ เอ่อ เขาเรียกว่าติดต่อผ่านทางออนไลน์ได้นะคะคุณผู้ชม
อืม ใช่ครับ